Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
อย่าให้เขาหลุดจากการล้อม ถึงแม้เขาจะถูกเรียกว่าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหกฮีโร่ยุคใหม่ แต่ตอนนี้พวกเราเพียงปลดปล่อยพลังปีศาจก็สามารถกดเขาไว้ได้ ต้องสร้างพื้นที่ให้อางเพื่อจัดการกับอีกคน
ความแข็งแกร่งของร่างกายคนคนนี้ช่างน่ากลัวจริงๆ
ใช้จุดบอดให้เป็นประโยชน์ ไม่จริงน่า
คนคนนี้ชัดเจนว่าเป็นแกนสีแดง แต่เขากลับมีความเร็วเหมือนแกนสีน้ำเงิน การป้องกันเหมือนแกนสีเหลือง โจมตีต่อไป ทำไม ฉันถึงรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติ
ถ้าแกไม่เริ่ม งั้นให้ฉันจัดการเอง โจมตีพลาด ภาพลวงตางั้นหรอ
ข้าไม่เก่งในการต่อสู้กับนักรบแบบแก
ข้างหลัง
ฮ่าฮ่า เร็วมาก แต่ยังไม่พอหรอกนะ
ถ้าอย่างนั้นแกอยากประลองความเร็วหน่อยไหม
งั้นมาลองดูกัน
มันติทันเดอร์
ตามแกทันแล้ว
เก่งจริงๆ เสียดาย ข้าผิดคน
หลิว
อัง ทำไมกัน
หลิว
เด็กน้อยดูให้ดีสิ นี่คือภาพลวงตา
ฮงซือเลี่ยหายไปแล้ว
โอ้ พวกแกนี่ฟุ้งซ่านกันจังนะ
ไม่แปลกใจเลยที่มีความรู้สึกแปลกๆ แท้จริงแล้วเป็นภาพลวงตาของคนคนนั้น
คนที่ต่อสู้กับเราไม่มีอยู่จริงงั้นหรอ
เราถูกภาพลวงตาของเขาลวงมาตลอด แต่มันก็เหมือนจริงมาก
ภาพลวงตามันทรงพลังมาก จนแทบไม่ต่างจากความเป็นจริง เป็นปีศาจภาพลวงตาระดับสูง ฉันประมาทเกินไป หงสือเรียกไปไหนแล้ว
เขาน่ะเหรอ ไปเล่นกับครอบครัวที่หนีไปนั่นไง
ลีน่า อันหลาน
ข้าบอกเขาตั้งแต่มาถึงที่นี่ว่าอย่าให้ใครเหลือรอดไปได้ แต่พวกแก ในที่สุดข้าก็สามารถยืนยันได้แล้ว วันนั้นคือพลังของพวกแกสองคน
พลังของเราสองคน แกหมายความว่ายังไง
วันนั้นคือพวกแกสองคน ที่ฆ่าเสี่ยวโต้จือ เดิมทีตั้งใจจะร่วมมือกับหงสือเลี้ยเพื่อฆ่าล้างแค้นพวกแก แต่ฉันไม่สามารถอดทนได้อีกต่อไป
Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ